ทรัมป์งัดไม้ตายนะคะมาใช้ในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ โดยบอกว่าควรที่จะเลื่อนการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ออกไปก่อน โดยอ้างสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะทำให้ชาวอเมริกันนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางไปกาบัตรเลือกตั้งในคูหาเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะคะ จะต้องทำให้มีการลงคะแนนเสียงผ่านทางไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งทรัมป์อ้างว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตครั้งประวัติศาสตร์ของการเมืองสหรัฐเลยทีเดียวว่าไปโน่นเลยนะคะ โดยที่ทรัมป์ค่ะต้องการให้เลื่อนการเลือกตั้งสหรัฐจากเดือนพฤศจิกายนนี้ออกไปก่อนนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ในขณะที่แท้ที่จริงแล้วนะคะ ทรัมป์กำลังตกที่นั่งลำบากค่ะ ในขณะนี้นะคะ คะแนนนิยมของเขาค่ะ ก็ทิ้งห่างจากโจไบเดนจากฝั่งพรรคเดโมแครตนะคะ ห้าสิบห้าต่อสี่สิบ ค่ะ คะแนนเสียงจากโพลของ เอ บี ซี ที่ทำผลสำรวจออกมานะคะ ล่าสุดตัวเลขของการว่างงานชาวสหรัฐก็ยังพุ่งต่อเนื่องค่ะ และในวันนี้นะคะ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ ก็มีรายงาน จี ดี พี ไตรมาส สอง ออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่า จี ดี พี ไตรมาส สอง ของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ดิ่งเหว มากถึง สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ โดยที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ออกมาให้เหตุผลค่ะว่าควรจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน เพื่อเป็นการป้องกันการฉ้อโกงที่อาจจะเกิดจากการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์นะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่สามารถทำให้เปิดคูหากาบัตรเลือกตั้งได้ตามปกตินะคะ โดยทรัมป์ได้ทวีตเมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาของสหรัฐนะคะว่าบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์จะนำไปสู่การเลือกตั้งที่ไม่ถูกต้องและหลอกลวงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ดังนั้นควรที่จะชะลอการเลือกตั้งจนกว่าประชาชนจะสามารถลงคะแนนได้อย่างปลอดภัยนะคะ แท้ที่จริงแล้วค่ะ ทรัมป์กำลังเผชิญอยู่กับมรสุมนะคะ ทั้งทางด้านของตัวเลขการจ้างงานค่ะ ทั่วสหรัฐที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ที่ยังพุ่งสูงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ รวมทั้งตัวเลขของผู้ว่างงานนะคะ ก็ยังพุ่งอย่างก้าวกระโดดค่ะ และล่าสุดนะคะ ในวันนี้ค่ะ Breaking News เพิ่งรายงานเข้ามาจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ จี ดี พี ไตรมาส สอง ของสหรัฐดิ่งเหวค่ะ สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนนิยมของทรัมป์นะคะ ก็ยังตามทิ้งห่างจากโจไบเดนค่ะ โดยที่ทำการสำรวจนะคะ โดย เอ บี ซี News Poll แล้วก็ Washington Post Poll นะคะ พบว่าโจไบเดนค่ะ ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตเนี่ยนะคะ มีคะแนนนิยมมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าต่อสี่สิบ นะคะ ด้านอัยการสูงสุดนะคะ ได้กล่าวกับคณะกรรมการตุลาการศาลค่ะ ว่าไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้นะคะ ว่าบัตรลงคะแนนเสียงทางด้านของการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยค่ะ จะบ่งชี้การทุจริตการเลือกตั้งแต่อย่างใดตามที่ทรัมป์กล่าวอ้างนะคะ